บ่ดังมาบ่รู้เรื่อง เช้าแลงก็อยู่แต่หน้า YouTube หลายจนบ่รู้เรื่องเลยพี่น้องเอ้ย บ่ไปตามกระแสนำเขาได้ล่ะ บ่จักหยัง จักเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดบ่เป็นนำเขา ตามกระแสว่าซั้น เขาว่าทำคลิปตามกระแสได้ว่าซั้นเขาว่า จักเฮ็ดแนวใดเฮ็ดบ่เป็น จักอันใดดังบ่ดังพอปานกันเบิดซุแนวโลด <laughs> เฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง <laughs> เป็นหวัด เฮ็ดคลิปตามกระแสก็บ่เป็น คันเฮ็ดเป็นสิขึ้นสิไคอยู่ จั่งซี้ล่ะท่านนายพลเลาเฮ็ดเป็นเลาก็ อั่น อั่น นี่คนเบิ่งคลิปนี้เลาก็ตั้งหกหมื่นพู้นน่ะ ห่าลางคลิปคนเบิ่งตั้งสามแสนพู้น ได้ ได้บ่แม่นน้อยเดะคลิปยาว คลิปเจ็ดนาทีแหน่ แปดนาทีแหน่ อืม พู้นน่ะคลิปนี้ก็ตั้งสามแสนเก้าพู้นน่ะ สามแสน สองแสน พู้นน่ะคลิปแต่ละอันน่ะสามแสน อันนี้ก็สามแสนเก้า อันนี้สามแสนสาม คันคลิปสามแสนเก้าก็สิได้ อือ ตั้งแต่สามแสนสามเลาก็ได้เงินตั้ง คลิปเดียวเลาได้เกือบพอ อั่น ร้อยเหรียญแหม คลิปเดียวเลาได้พอเกือบพอร้อยเหรียญแหม เลาได้เงินทุกเดือนแหม คลิปเดียวได้เงินเกือบร้อยเหรียญแหมพู้นน่ะ คลิป คลิปละสองแสน อันนี้สิบแปด เก้า แปด สิบสอง พู้นน่ะ คลิปสิบสองนาทีก็ได้เงินหลาย สามแสนเก้า ได้เงินบ่แม่นตกไปเกือบ อั่น ร้อยเหรียญพู้นติ อันนี้สามแสนสามเลาก็ได้ตั้งเก้าสิบห้าเหรียญ โอ๊ย ได้เงินบ่แม่นน้อยแล้ว ได้เงินเป็นร้อยเหรียญพู้นล่ะเนาะ เงินบ่แม่นน้อย ของเจ้าของจักว่าจักคลิปสั่วสิได้ เบิ่งแหน่ตั้งว่าแปดร้อย อั่น แปดพันคลิปยังได้แค่ อั่น บ่ไปบ่มาเลย คลิป คลิปปัง วิดีโอยอดนิยมปัง มีแต่ได้เงินกับได้เงิน พู้นน่ะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้านั่นเลาได้มีตั้งแต่คลิปดีดีของเลาเอาคลิป อั่น เกี่ยวกับอันนั้นมาลง เอาคลิปแล้วเลาก็มาพากย์เอา เอาคลิปมาแล้วเลาก็มาพากย์เอา อันนี้เฮ็ดบ่เป็นแหล้วนำเพิ่น เฮ็ดบ่เป็นนำเขาเจ้า อันนี้ก็ได้บักหลายเลยนี่ ขอบคุณหลายๆเด้อโอ้ป้าบัวหวัดดีค่ะป้าบัว <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อ